สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง หลังจากที่เข้าป่า พาเลาะตลาดมานี่
มื้อนี้เฮามาเลาะตลาดดงเนาะพี่น้อง ตลาดขายของป่าเนาะ มากับนางเอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ป๊า หมากไฟพี่น้อง ปั้วอันนี้นะ 5,000 ปุ่มละ 5,000 กีบ 20 บาทนะพี่น้อง อันนี้หมากคอแลนเนาะ อันนี้ก็ 5,000 อีก
5,000 คือกัน
หมากแงวเนาะพี่น้อง
อันนั้นแม่สิเติม
อันนี้ก็ห้า
ห้า ตัวโล
เก็บมาใหม่ๆ บ่เนี่ย
ใหม่ๆ เอามื้อเช้า
บ่ได้แฮม ซีมได้บ่
ได้
ซีมมึงดูเลย ซีมมึงดู หวานบ่ เดี๋ยวให้นางเอกเพิ่นซีมเนาะพี่น้อง
มันหวานกว่านี้อะ บ่มี มันบ่ได้เป็นทั้งปี
ของบ้านใด
ของบ้านไผ่นะเตย
ของบ้านเฮาเองเนาะพี่น้อง ของบ้านไผ่เนาะ
กินอยู่ จิ้มเกลือ
จิ้มมันรสดี
แม่นเนาะ
เอา เขาจิ้มรสดีแหละพวก
เอาเป็นปุ่มบ่ เป็นถาดบ่
ลายดี
เป็นถาดหรือว่าลาย
หล่นก็ยากแล้วยังบิด
เอาตัวใด
นี่ นี่ เอานี่
ตัวนี้แหละ
หล่นมันอันแบบว่าเขาใส่หล่นมาเด้ ใบใหญ่แต่นาง เกิดยังบ่ได้ขายหยัง เอาบักข้าวโพดเด้ บ่เอาบ่ ต้มใหม่เลย ลง 5,000 เอาแม่มาได้ไหม
5,000 กีบ โอ้ย เอาแต่อันนี้แหละ อยู่ฝั่งนี้ก็สิเป็นเห็ดเนาะพี่น้อง อ๋อ ถาดเท่าใดเนี่ยนะ เห็ดหยังเนาะอันนี้เนาะ
30 25 ก็ได้ เห็ดเผิ่งขาว เห็ดเผิ่งผายดีกว่า
เห็ดเผิ่งผาย
แม่น หวาน 35
35
35
อ๋อ ถาดละ 100 บาทพี่น้อง
แม่น อยากเบิดแล้วสาวเห็ดเผิ่งนะ
35 เด้อนี่
30
อันนี้ก็คือกันเนาะ
สองจาน 50
เห็ดเผิ่งขาลาย
เห็ดเผิ่งขาลาย
เห็ดเผิ่งหยังก็มีอันนี้
เห็ดนี่ แต่มันก็
ฮะ
แซ่บ
แม่นเห็ดขมบ่เนี่ย
เห็ดขมเนาะ
ตัวนี้เราบ่เคยกินเห็ดเผิ่งอันนี้
อันนี้เพิ่นบ่เคยกิน แต่ว่าเห็ดเผิ่งอันนี้กิน เมื่อวานนี่ก็กินเห็ดเผิ่ง
แซ่บ
โดย ขอบใจหลายๆ นี่ไข่มดแดงพี่น้อง สดๆ เลยเนาะนี่เนาะ แม่ยังแบบมันอยู่เนาะ อ๋อ ฝั่งนี้เห็ดละโงก ถาดเท่าใดเห็ดละโงก
55
55,000
แม่น 50 ก็ได้
อ๋อ 100 กว่าบาทพี่น้องเอ้ย
ออกอยู่นี่
เขาเจ้าก็ไปหับมาไกลอยู่แล้ว
หับมาบ่หรือหาเอง
หาเองนะนี่นะ
เห็ดป่า
ยังออกอยู่เนาะนี่เนาะ อ๋อ พี่น้อง ไปแล้ว โดย โดย โอ้ หมากสีดา
ยังเนาะ เออ หมากสีดาบ้านเฮา
ถาดเท่าใด
5,000 ลูก
5,000 เอาไหม ให้นางเอก เพิ่นอยากเนาะ อยากหมากสีดาเนาะพี่น้อง แม่เฒ่าจะมาแต่บ้านใด
บ้านนาเตย
อ๋อ แม่เฒ่าบ้านนาเตยเนาะ
นาเตยบ้านไผ่เฮา
โดย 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 เดี๋ยวให้นางเอกจ่ายเงินเพิ่นก่อนพี่น้อง
5,000
ตอนนี้ก็จ่ายเงินเพิ่นแล้วแล้วเนาะ อันนี้มะเขือเนาะ
ผักแว่นเด้
บ่ บ่ ผักกะแยงพี่น้อง
เออ 2,000 กีบ สามอัน
ผักแว่นแกงหน่อไม้
เออ
โดย
หอมได้หาม
ถาดละ 2,000
เออ
เจ้าเก็บมาแต่ไสน่ะ
ทุ่งนาเฮา
โอ้ ฝนตกใหม่มันลดโป่งนะเนาะ
มันแตกเด้
พี่น้อง
ยัง
อยู่แล้วแถวนาเฮามันบ่ มันยังแห้งอยู่
มันอันแห้งบ่
แห้งได้ฝนก็ได้
มันออก
เออ
มึงแน่เห็ด เห็ดบ้านนาเตยเด้
โดย โดย <laughs> เห็ดบ้านนาเตย เพิ่นกลับไปหาแถวดงน่ะเนาะพี่น้อง
พี่น้อง อันเห็ดหั้นนะ รู้สึกว่าแพงอยู่ คันทุกคนไปหา 3-4 แสนบ่ได้นะ เห็ดละโงกนะ
ได้บักหลายเนาะตอนนั้นเนาะ เด้เสียม
ซื้อเสียมไว้หาเห็ด
บ่ เป็นแบบนั้นเลย ด้ามเหล็กเลยมันจังบ่หลุด บ่หลุดได้นะ นี่เอาตัวใหญ่นี่ไปโลดนี่ โอ้ แบบหนักนี่ เอาแบบนี้มันจังเข้าดี ซื้อเสียมไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้อง อันนี้ส่วนเนาะ เออ ดวงเท่าใด ดวงละ 25 เออ แถวนี้ก็สิเป็นพวกเขียงเนาะพี่น้อง เขียง
เขียงไม้ขาม
ซอยชิ้น ไม้ขามบ่เนี่ยนะ อันเท่าใดแม่ค้า
ตัวนี้ 20,000
20,000 70 กว่าบาทเนาะพี่น้อง เออ แล้วก็อันนี้ก็เขียงคือกัน เขียง เขียงเนาะ อันนี้มันขูดมะพร้าวเด้อพี่น้อง เขาเจ้าฮ้องว่าหยังนะเนี่ย
กระต่าย
เออ ฮ้องว่า กระต่ายเนาะพี่น้อง <laughs> นี่กระต่าย กระต่ายขูดมะพร้าว เป็นมีดเป็นหยังเต็มอยู่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ เอาสองอันนั่นน่ะ อ๋อ เออ ເອົາສອງອັນໂລດເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ຄ້າເປັນຄົນບ້ານໃດເນາະແມ່ຄ້າ?
ຄົນບ້ານນີ້ເລີຍ.
ອໍ ຢູ່ບ້ານນີ້ເລີຍເນາະ. ໜໍ່ໄມ້ຫຍັງນີ້? ໜໍ່ໄມ້ລ້ຽງນ້ອງ. ໜໍ່ໄມ້ລ້ຽງນ້ອງເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນປູກເອງເນາະນີ້ເນາະ. ຄູ່ເທົ່າໃດໝາກພິກເຈົ້າ?
ຮະ? ຄູ່ລະ 10.
ຄູ່ລະ 10.
ສາມຄູ່ 20
ເພິ່ນຄືຊິບໍ່ກິນມື້ນີ້ ເພິ່ນ ເມື່ອວານເພິ່ນກໍແກງໜໍ່ໄມ້. ໂດຍ ໂດຍ ໝາກພິກບ້ານໄຜ່ນະພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ຂອບໃຈເດີ. ອໍ ເຫັດລະໂງກ ເຫັດລະໂງກຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຮັບມາແຕ່ໃສນີ້ຄະ?
ຮະ?
ໄປຮັບມາແຕ່ໃສ?
ບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ ເຂົາຫາມາແລ້ວກໍລັດຢູ່ດົງຢູ່ດອນພຸ້ນແຫຼະ.
ບ້ານນາເຕີຍບໍ່ມາຂາຍ?
ແມ່ນໆ.
ຖາດເທົ່າໃດເກາະ?
50.
ຖາດລະ 50 ເດີພີ່ນ້ອງ. 100 ກວ່າບາດເອງ ພໍກິນຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດອກກະຈຽວກໍຫຼາຍເນາະ. ອ້າຍ ພີ່ນ້ອງ ດອກກະຈຽວ ເອີ ໃໝ່ໆເລີຍ ສົດ. ອໍ ນີ້ແມງແຄງຈິກເດ້ນີ້ເນາະ. ຖາດເທົ່າໃດ?
ຖາດລະ 50.
50 ນະນີ້ກໍໄດ້. ແມ່ນ. ອໍ ພີ່ນ້ອງ ຄືວ່າແຫຼະ ຫາຍາກເນາະ ເນາະ. ຫາກິນຍາກແທ້ໆໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມງແຄງຈິກນີ້ເນາະ. ເອົາໄປປົ່ນກໍແຊບ. ນີ້ກໍແມງຈັກກະຈັ່ນພີ່ນ້ອງ. ອໍ ໂດຍ ແຕ່ 50. ອັນນີ້ນ້ອງງົວເນາະນີ້ເນາະ. ແມ່ນ. ອໍ ພີ່ນ້ອງ ແມ່ຄ້າບ້ານໃດແມ່ຄ້າ?
ບ້ານນີ້ແຫຼະ ບ້ານຫອມມາລາ.
ບ້ານຫອມມາລາວ່າຊັ້ນເຈົ້າ. ທາງນີ້ກໍດອກກະຈຽວພີ່ນ້ອງ.
ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ນະ ຜັກຂະແຍງເນົ່າ.
ເອົາ ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ນະນີ້.
ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ ໜໍ່ໄມ້ໄລ່.
ຖາດເທົ່າໃດ?
10,000.
ຖາດລະ 10. ຖາດລະ 10,000 ກີບນະພີ່ນ້ອງ.
ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ໄຟໄໝ້ເດ້.
40 ບາດເນາະນີ້. ອັນນີ້ຜັກຂະແຍງອັນນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍເຫັດເຜິ້ງ. ໂອ້ ຫຼາຍເລີຍເຫັດຍາມນີ້ເນາະ. ແມ່ເຖົ້າບ້ານໃດເຈົ້າ? ບ້ານໃດເຈົ້າ? ນາເຕີຍ. ຄົນບ້ານນາເຕີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຫັດເຜິ້ງນະຮະ. ເອົາລະແຫຼະ ເຫັດເຜິ້ງຫວານເນາະແມ່ເຖົ້າ.
ກ່ອງເທົ່າໃດນີ້?
ຖາດລະ 25,000 ກີບ ບໍ່ຮອດ 100 ບາດເນາະ.
ຖາດລະ 20 ບໍ່ໄດ້.
ເຫັດນີ້ເຮົາຄືບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະ. ຂາຍເລີຍແມ່ເຖົ້າ.
อันนี้หน่อไม้ไล่เด้
เออ หน่อไม้ไล่
10,000 แล้ววะ
หามาเช้านี้
หามาเช้านี้ 10,000 กีบ ไม้จนบาดแขน
ไม่ได้แม่คอยปอกเองอ่อน
โดย โดย โดย
หน่อไม้ไผ่ใหม่ ดีผักขะแยงออก
ผู้เฒ่าเพิ่นก็ขยันเนาะ เฒ่าบ้านนาเตยพี่น้อง บ้านใกล้เคียงกันแหละกับบ้านข้อยเนาะ
ซื้อโซล่าอันหนึ่งเนาะ
หึ
ซื้อโซล่าอันหนึ่งก็ได้
จะสิเอาบ่
เอาบ่ นี่ก็ 10,000
เอาอันเดียว เอายานางอันหนึ่ง
จักแบบว่าแกงจักถ้วยหนึ่งเนาะ พอได้สดฮ้อนๆ
แกงเห็ดขม
แกงใส่เห็ดขมบ่
แซ่บได้แกง
แรกๆ คิดว่า <laughs> เรายังซื้อของบวบซอยอยู่ทางนั้นก็ได้
มาบ่ ขะแยงใหม่
ขะแยงเขาซื้อ
เออ
ต่อ 2,000 ขะแยงกิน
ผักขะแยงเขาซื้อไปแล้ว ซื้อไปเรียบร้อยเนาะ ดอกกระเจียวพอได้กินอยู่เนาะ ผักนอกบ่เอาดอก โดย โดย
นี่อันนี้ละโงก
อ๋อ ไปนะ โอ้ มันนี่มะกล้วยเนาะพี่น้อง โอ้โห
ก็ดอกเบ้อเร่อเลย
เอาไป ไปพุ่น
ให้เจ้าแพงบ่แกงนี่ค่ะ
มันแข็งบ่เอาเจ้า อยากกินแต่เห็ดละโงกเลยล่ะ
แต่พอหาวานนี่จังเห็นมาออกอยู่ที่
หลายเนาะเห็ดเนาะ
ตลาดนี่
เห็ดไข่นี่เนาะ
เห็ดไข่เนาะนี่เนาะ อ๋อ
50 เห็ดไข่
ถาดละ 50 เนาะนี่ เห็ดไข่เนาะพี่น้องเนาะ
จักจั่นแมงแคง
บ่ไปอันนั้น ไปป่นกินคักอยู่เห็ดไข่นี่
เห็ดไข่ 50,000
เห็ดไข่ยังคือใหญ่
แมงแคงจิกก็น่าสิถาดละ 50 เนาะ พี่น้อง แมงแคงจิก 50 คือกัน 100 กว่าบาทเนาะนี่เนาะ อ๋อ หยังนี่ ลูกเผิ้งบ่ ลูกเผิ้งเนาะพี่น้อง อันนั้นสิเป็นน้ำเผิ้งเนาะ จิหล่อก็มีแหละเนาะนี่เนาะ
จิหล่อก็ขีดหนึ่ง 15,000
อ๋อ ขีดละ 15 เออ ทางนี้จะเป็นทอดเนาะ ทอดแมงแคง ตั๊กแตน หนอน อ๋อ แมงจิ้งหรีดเต็มเลย โอ้ แมงแคงนี่ยังติงอยู่ได้เฮ้ย เห็ดหลายเกินพี่น้อง ทอดแมงแคงจะว่าแซ่บบ่จัก
เออ เหลือคู่เดียว เผ็ด เผ็ดก็มี
กระต่ายพี่น้อง คู่เท่าใด
มันเหลืออันนั้นคู่เดียว งามของเฮาบักใหญ่เด้ 85 เอาซื้อ 80 สองตัว เอาลงไปสอง
85
ไปขายออกไปซื้อได้
เกือบ 300 บาทนะพี่น้อง
แม่ผู้
เฮาบ่มีเวลาเลี้ยงเพิ่นดอก งามพี่น้องเอ้ย อ๋อ งูสิงพี่น้องเอ้ย
ตัวมันใหญ่อยู่ใช่ไหม
อย่าได้ไปปล่อยเด้ หมากถั่วดิน จัดให้ลาวจักบาท ซื้อซอยเพิ่น ถาดเท่าใดก็
5,000
5,000 กีบ 20 บาท
5,000
ถั่วถาด 5,000 เนาะ
เออ 5,000 กีบ
5,000 กีบเลยพี่น้อง เออ มีแต่อันหมากส้มเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย โดย อ๋อ หน่อไม้เต็มอยู่เนาะ มะขามหน่วยใหญ่เด้เนาะ ขายดีบ่
พากันมาแต่ไส
มานี่แหละ แม่ค้าบ้านเฮาเนาะพี่น้อง บ้านไผ่เนาะ
สุกแล้วได้
เท่าใดทุเรียนน่ะ โล 68
ทุเรียนลาวบ่หรือว่าทุเรียนไทย ทุเรียนไทยนี่ค่ะ
ทุเรียนไทย
แซ่บบ่เนาะ
แซ่บบ่ม่วน บางคนน่ะ แบบนี้กระดูกเป็นยังหน่อยเดียว
กระดุมทองอะนะ โลเท่าไหร่กระดุมทอง
65 แต่ว่าบ่ได้ขาย เราก็จะแถมมาให้หน่วยหนึ่ง แถมมาลอง ยังบ่อยากสุก
กินได้เลย
กินแบบบ่สุกแล้วค่ะเฮาอะ
กรอบนอกนุ่มใน
โลเท่าใดก็เฮ้ย 68 แพงอยู่เนาะพี่น้อง คือว่าได้หมากทุเรียนเนาะ
เออ หมากทุเรียนน่ะแพงอยู่แล้ว ซื้อ
แนวมันพี่น้องเอ้ย
กินเบิดเปลือกแล้ว
ตัวนี้สุกแบบกรอบนอกนุ่มใน
ลองมึงดูฮะ เบิดกาบมันฮะ สิจักโล
2 โล
2 โล ว้าโตพี่น้อง
แต่ว่าบ่ได้เละได้ หนักบ่เละนะ
บ่ บ่มักเละ
คนท้องอยากกินพี่น้องเอ้ย
เออ คนท้องได้ไหม ปาดบ่เลยนะ
ฮะ ปาด ปาด
บ่ได้เละแฮงปานใดได้นี่ บายมันโลดจ้ะ จะมาแข็งส่ำนี้พุ้นน่ะ
แข็งแฮงบ่
เอาก็สำบายเลย บายมัน
เฮาบ่จักนำคนกินเด้อเฮา
ข่อยก็บอกให้ได้ คันจะมาหวาน โอเค บอกเข้าไปได้ เอาได้ยาย
<laughs>
บายเบิ่งแหน่ ข่อยยังบ่ สิจะบ่แซ่บพอดี
เออ
ส่ำนี้ขนาด
ส่ำนี้มันยังบ่สุกบ่ หรือว่าอะไร
สุกคือกัน แต่ว่าส่วนน้อยสิมักไปสิ เพราะว่าบางคนน่ะ บางทีก็ว่าแซ่บ แต่มันบอกเข้าไปแล้วก็บ่เปลี่ยนใจหั้นเด้
เอากรอบๆ มาโลดนะ
บอกกันเนาะ โอเคเนาะ แพงได้ใหญ่ อันตามใจจ้ะ ข่อยหาบ่เคยปอกส่ำนี้หั้นเด้
ไปกินนี่กรอบๆ บ่จ๊ะ
มันบ่ มันแข็งอันนี้
เพราะข่อยย่านมันบ่แก่นะ
แก่อยู่ แต่ว่ามันบ่อยากสุกค่ะ เอาบ่
เอาไปโลดนะ
ปอกก็ได้ บ่ซื้อแพงแล้วก็ยังกินแซ่บเด้ ข่อยบ่เคยปอกแข็งส่ำนี้ อันนี้มีแต่ปอกสุกกว่านี้ ข่อยหาแข็ง ข่อย มาได้ก็แข็งโลด เออ สุกแบบน้อยเดียวเลย
สุกบ่เต็มที่เนาะ เนาะ
เออ ว่าง่ายๆ ซะ เดี๋ยวสิเปลี่ยนให้นี่ ยังว่าจังว่าเลือกเอาหน่วยใหม่ก็ได้ เดี๋ยวปอกเข้าไปพัด โอ้ย เสียเงินละล่า มันบ่แม่น ว่าเฮาปอกเข้าไปแล้วต้อง
เลือกดูเจ้า แต่มันสุก บ่ต้องเอาใหญ่เกินไป
นี่ อันนี้ก็สุก มักบ่
อ๋อ ตัวนี้แหละนะ นี่ ตัวเพิ่นเคาะ
นี่
เพิ่นได้ว่ามันสุกนี่ เอาตัวนี้นะ เออ
ถ้าบ่สุกไปค่าก็เปลี่ยนให้เพิ่น
สิมีจักอันอยู่นั่นนี่ อันเดียวแหล้วเนาะ
เออ สิหาหน่วยค่ะ
ครั้งแรก
อันนี้มักบ่
ที่จะไปซื้อกิน
แต่พอเพิ่นจะได้แข็งนั่นแหละ เอาละมั้ง นี่ อันนี้ก็สุกได้ มักบ่ เดี๋ยวใส่เบิ่งลายหมาก บ่งาม สุก มักบ่เลย ลองมันก็ได้ แต่ว่าคือมันใหญ่
เอาแบบนี้ละ ปกติเห็นเจ้เราเคยซื้อกินนะ มันสิกรอบๆ หั้นนะ มันบ่ได้เละนะ เราบีบมาแล้วมันสิคือว่าแซ่บอยู่
อันนั้นมันเป็นทุเรียนเกรดแบบดีหั้นเด้ มันจะค่ะ นี่ อันนี้นะสุก
เออ
นายเข้าไปสะพงบ่อยากปาดให้บ้าง โอเคบ่
ตอนนี้เพิ่นก็ปอกทุเรียนหั้นเนาะพี่น้องเอ้ย เอามาแต่ไสก่อน จังหวัดหยัง
มาแต่ธาตุพนม
ธาตุพนม
เอามาขึ้นด่าน
เอามาทางนั้นเนาะ
เออ หมอนทองหายังบ่แก่ ตามสวนเขาเจ้าหายังบ่ได้ ส่วนหลายมันก็จำพวกนี้ออกก่อนเด้
ตอนนี้ก็จ่ายเงินแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นปอกให้แล้วล่ะ 129,000 พุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย 300 กว่าบาท โอ้ หนักพี่น้องเอ้ย ทุเรียนน่ะ แพงเลย ปะ คนท้องมันลดยากแท้ๆ ยากอีหลีหลอพี่น้องเอ้ย เอากะจักแนวสิว่าเนาะ ให้เพิ่นกินซะ
ตั้งแต่มาอยู่บ้านบ่เคยซื้อกินจักเทื่อนะ
ตั้งแต่มา
บ่เคยซื้อกิน
ตั้งแต่มาอยู่บ้านบ่เคยกินจักเทื่อทุเรียนนะ
บ่เคยได้ซื้อ
บ่เคยได้ซื้อกินแล้วมันแพง
แม่น อยู่กรุงเทพฯก็บ่เคยซื้อ ส่วนใหญ่มีแต่เฒ่าแก่เพิ่นซื้อ แล้วก็เพิ่นให้กิน คิดยากอีหลี เห็นในเฟซ
สิประมาณนี้แหละ ได้หยังแน่
ได้หมากถั่วดิน
ถั่วดิน หน่อไม้
ไปให้สาวแคนแกง
หยังอีก หมากสีดา
หมากไฟ
เออ
มีด
เสียม
เสียมนี่
เอาไปปลูกไว้ต้นหมากสีดา ไปหาซื้อมาปลูก อยู่ในนาน่ะ
แม่
พอได้กินหมาก
เอาเม็ดอันนี้ไปโหยใส่ในสวน
เออ เอาละ บัดนี้เฮาก็จะได้เมือแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง จั่งใดก็ต้องขอขอบคุณ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อที่ติดตามและรับชมตลอดมาเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า พ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ สบายดี
สบายดีพี่น้อง